สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็นัดพวกเราสอบนะครับวิชาพระพุทธศาสนาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับเพราะข้อสอบของคุณครูมีสิบห้าข้อสิบห้าคะแนนนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยพระพุทธม ห้านะครับข้อหนึ่งศาสนาแบ่งออกเป็นสองประเภทอะไรบ้างอะไรที่เป็นตัวแบ่งว่าศาสนาเนี้ยเป็นแบบเนี้ยศาสนานี้เป็นแบบเนี้ย นะครับ แบ่งเป็นสองประเภทอะไรบ้างนักเรียนตอบมานะข้อสองศาสนาใด ที่เป็นแบบเอกเทวนิยมเอกแปลว่า หนึ่งใช่ไหมลูกเอกแปลว่าหนึ่งนั่นแสดงว่าเทวนิยมก็คือมีพระเจ้าเชื่อในเรื่องของพระเจ้าแต่ว่าเชื่อว่ามีพระเจ้าแค่องค์เดียวเท่านั้น อ่านักเรียนตอบได้นะคุณครูเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ ข้อสามศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาประเภทใด แน่นอนศาสนาพราหมณ์เชื่อในเรื่องของพระเจ้าแต่ว่าคุณครูยังจะให้นักเรียนเจาะลึกลงไปว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยเป็นแบบเอกเทวนิยมหรือพหุนิยมนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือใครแหมบางคนยิ้มเลยเพราะว่ามันง่ายนะครับข้อนี้ช่วยพวกเรานะครับข้อที่ห้าสัญลักษณ์ของศาสนายิว คืออะไร ไม่ใช่ไม้กางเขนแน่นอนไม่ใช่รูปธรรมจักรแน่นอนนะครับ ข้อที่หกคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาคือคัมภีร์ ไม่ใช่ไบเบิลแน่นอนไม่ใช่อัลกุรอานด้วยนะคุณครูใบ้ให้นะ ข้อที่เจ็ดพระเจ้าของศาสนาคริสต์คือใคร อ่านักเรียนจะจำสับสนระหว่างศาสดากับพระเจ้าใช่ไหมลูกนักเรียนอย่าสับสนนะคนละคนกันนะครับ ข้อที่แปดสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์คืออะไร ข้อที่เก้าพระภิกษุรูปใดทำหน้าที่อุปถากพระพุทธเจ้าคอยดูแลพระพุทธเจ้านะครับคอยประเคนอ่าคอยประเคนข้าวปลาอาหารดูแลปฏิบัติอะไรต่างๆมีรูปหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้ครบถ้วนใบ้ให้ว่ารูปนี้เป็นญาติของพระพุทธเจ้าด้วย ทำดีกับพระพุทธเจ้าจนพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ หลายๆคนก็อาจจะนึกขึ้นได้แล้วแหละว่าอ๋อคนนี้แหละนะครับได้รับจาก ได้รับการชื่นชมจากพระพุทธเจ้าว่าที่สุดนะครับของภิกษุแล้วนะครับข้อที่สิบวันใดที่มีภิกษุรูปแรกในพระพระพุทธศาสนาที่เกิดพระนะครับรูปแรกเลยไม่ใช่พระพุทธเจ้านะก็คือพระที่พระพุทธเจ้าบวชให้เนี่ย คือพระอัญญาโกฏัญญะหนึ่งในพราหมณ์หรือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยได้บวชนะครับคุณครูถามว่าคือวันใดวันสำคัญวันใดนะ ข้อสิบเอ็ดวันวิสาขบูชามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างวันวิสาเนี่ยสิบสองเทวทูตทั้งสี่มีอะไรบ้างก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตัดสินใจออกผนวดหรือบวชเป็นพระสิทธัตถะเนี่ยทรงเห็นอะไรในตอนไปประพาสป่าเนี่ยไปกับม้ากันทกะไปกับ มหาเล็กฉันนะเนี่ยแหละไปเจอเหตุการณ์อะไรนี่แหละเขาเจอเทวทูตทั้งสี่นี่แหละนะครับว่ามีอะไรบ้าง สิบสามเจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวดเมื่ออายุ กี่ปีนะครับ สิบสี่บิดาของพระพุทธเจ้าชื่ออะไรข้อนี้ก็แถมให้นะ อยากให้นักเรียนได้คะแนนเก็บเยอะๆแต่ว่าคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆเนาะสิบห้าคัมภีร์ ศาสนาคริสต์ อ่า อ่าคัมภีร์ของ ศาสนาอิสลาม คืออะไรโอ้โหง่ายมากมีแต่ข้อง่ายๆคุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ สิบขึ้นไปนะนักเรียนสอบสอบได้สิบขึ้นไปคุณครูก็สบายใจนะครับตุนไว้ก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นคะแนนสมุดคะแนน เข้าเรียนในเรียนออนไลน์คะแนนเก็บสอบกลางภาคอะไรต่างๆนักเรียนได้เยอะคุณครูก็ดีใจนะครับ สู้ๆนะครับหวังว่านักเรียนจะสอบได้กันนะครับสวัสดีครับ